บรรยากาศในวันที่ฝนตก เหมียวๆออกเล่นไหนกันไม่ได้ ก็เล่นกันอยู่บนศาลานี้เลย นำทีมโดยแม่เนื้อลาย แม่เนื้อลายพาเด็กๆเล่น <laughs> แม่เนื้อลายเขามีจินตนาการดี หลอกล่อให้เด็กๆเข้าอุโมงค์ แล้วก็ทำให้สะดุ้งตกใจ เป็นแม่ที่ดี น่าจะได้รับรางวัลอีกแม่หนึ่งนะนี่ พาเด็กๆเล่นอย่างดีเลย ใจดี ลูกหิวก็ให้กินนม หลานหิวก็ให้กินนม ลูกหลานเหงาก็พาลูกหลานเล่น วันนี้ดูเล่นกันสนุกสนาน ใครอยู่ในอุโมงค์ <laughs> เอา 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 เล่นกันใหญ่ละ เล่นกันใหญ่ละ แม่เนื้อลายก็ควบคุมการเล่นของเด็กๆได้เป็นอย่างดี ถ้ามีการแกล้งกันหรือเล่นกันแรงแม่ก็จะเข้าไปดูแล เหมือนกับคุณครูพี่เลี้ยงเด็กอนุบาล เล่นด้วย ดูแลความปลอดภัยด้วย หมู่แมวรุ่นพี่ก็ไม่เล่นละ จะนอนพักละ นอนพัก หาที่นอนอุ่นๆนอนกัน มามุมนี้ แมวรุ่นพี่ รุ่นแม่ รุ่นป้า รุ่นลุง นอนกอดกันอย่างอบอุ่นเลยนะ อากาศเย็นใช่ไหม อากาศเย็นหาที่นอนกอดกันอบอุ่นเลย เอาเข้ามาอีกตัวหนึ่ง เข้ามาอีกตัวหนึ่ง นอนตรงไหนดี หาที่เหมาะๆ สิ หาที่เหมาะๆ นอนตรงไหนดี เข้ามาเลย เบียดเสียดยัดเยียดกันอุ่นดีครับ อุ่นดี เบียดกันอุ่นดี โอ้ ที่ ครับ สำหรับคลิปวันนี้หลวงปู่นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้องๆ เหมียว ในวันที่ฝนตกเล่นกันบนศาลานี้มาให้กับ FC ทุกคนได้ดูได้ชมกัน ส่วนสถานการณ์น้ำก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ น้ำขึ้นสูงกว่าเมื่อวานนิดหน่อย ก็ยังพอเดินข้ามไปมาบิณฑบาตได้ เกษตรกรก็ถูกน้ำท่วมพืชสวนพืชไร่ไปบ้าง ก็เก็บเกี่ยวไปบ้างแล้ว แต่วันนี้ก็คงจะเก็บเกี่ยวกันต่อไปอีก ก็สุดท้ายนี้ขออำนวยอวยพรให้กับ FC ทุกคนทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆ เหมียวด้วยดีตลอดมา ด้วยความรักและความห่วงใย เหมียววัดโป่งชัย ตลอดมาตลอดไป ขอให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ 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 อายุ วัณโณ สุขัง พลัง